รีวิว Oppo A95 คุ้มค่าแค่ไหน น่าซื้อไหม ข้อดีข้อเสียเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันในคลิปนะครับ
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีครับ ผมตวงจาก CHANG LIFE นะครับ วันนี้จะมารีวิว Oppo A95 นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากทาง Oppo เนาะ โดยตัวเครื่องนะครับของทาง Oppo ก็จะมีหน้าตาคล้ายกับตัว A95 นะครับ ตัวนี้จะอัปเกรดนะครับของตัว A95 ขึ้นมาค่อนข้างมากนะครับ โดยในกล่องนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วของทาง Oppo นะครับ ให้กำลังไฟมาอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็ถือเป็นอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ยังมีเคสใสแถมมาให้นะครับ รวมถึงฟิล์มกันรอยนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องจะไม่มีหูฟัง สามจุดห้า มาให้เนาะ สีที่ผมได้มาจะเป็นสี Glowing Rainbow Silver นะครับ ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ผิวจะเป็นเนื้อ matte ประมาณนี้นะครับ สีค่อนข้างสวยเลย มาดูกันถึงเรื่องของสเปคนะครับ ตัว Oppo นะครับ ให้หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED เนาะ ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหกสอง นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลังนะครับ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน กล้องหน้า สิบหก ล้าน แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด นะครับ โดยจะมีปุ่ม power นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ลดเสียง แล้วก็เป็นช่องถาดใส่ซิมนะครับ รุ่นนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ ก็ตรงที่ตัวเครื่องนะครับ สามารถใส่ได้ สอง ซิมพร้อมกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์นะครับ เป็นตัวแรกของทาง Oppo ที่สามารถเพิ่ม Memory Card ได้สูงมากนะครับ โดยด้านบนของตัวเครื่องนะครับ จะไม่มีตัวไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเจอกับตัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ที่เป็นรูเสียบหูฟังเนาะ พอร์ตการชาร์จ Type C นะครับ แล้วก็ไมโครโฟน แล้วก็มีตัวลำโพงนะครับ ไปดูในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอให้ความละเอียดมาถึง Full เอช ดี Plus นะครับ หน้าจอเป็นแบบ AMOLED นะครับ แต่ว่า refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้การแสดงผลสีสันไม่ว่าจะเป็นการเล่น TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนดูคลิปเนาะ สีดำทำได้ดีมากนะครับ รวมถึงการดูวิดีโอนะครับ ผ่านช่องทางอย่าง YouTube นะครับ YouTube สามารถแสดงผลขอบเขตสีดำได้สวยมาก เดี๋ยวเราไปลองไปดูตัวอย่างวิดีโอสั้นๆกันดูนะครับข้อดีของตัวหน้าจอ AMOLED รุ่นนี้นะครับ สามารถแสดงผลเฉดสีได้สวยงามมากนะครับ สีดำดำเต็มที่เลยนะครับ สังเกตจากที่ภาพในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้ให้ สิบ เต็ม สิบ ได้เลยนะครับ ในเรื่องของคุณภาพหน้าจอนะครับ สำหรับในคุณภาพของเสียงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปลองรับฟังกันดูนะครับ ว่าเสียงลำโพงตัวเดียวนะครับ เสียงเป็นยังไงเนาะ สำหรับ A95 นะครับให้ลำโพงมาอยู่ที่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าเสียงที่ได้นะครับมีมิติค่อนข้างดีเลยเนาะถึงแม้จะเป็นลำโพงตัวเดียวเนาะ ก็ให้ขอบเขตเสียงนะครับที่ดังกังวานชัดเจนนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่สามารถสู้ตัวลำโพงคู่ของหลายๆรุ่นได้นะครับมาดูกันในส่วนของกล้องนะครับกล้องหลังนะครับให้มาถึงสามตัวเนาะความละเอียดหลักอยู่ สี่สิบแปด ล้านนะครับแล้วก็มีเลนส์ depth อยู่ที่ สอง ล้านเลนส์ macro อยู่ที่ สอง ล้านนะครับโดยฟังก์ชันกล้องของทาง Oppo รุ่นนี้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับใกล้เคียงกับฟังก์ชันของทาง Reno นะครับมี เอ ไอ Beauty นะครับช่วยประมวลผลนะครับให้ผิวหน้าเรียบเนียนเนาะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมต่างๆอย่างครับอย่างอาที่ฟังก์ชันที่สามารถเปิดหนึ่งร้อยแปดล้านได้เนาะมีโหมดถ่ายวิดีโอนะครับ มีโหมดกลางคืนนะครับส่วนวิดีโอนะครับสามารถถ่ายความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังด้วยนะครับส่วนในตัวของกล้องหลังก็จะมีกันสั่นมาให้นะครับ ส่วนในส่วนของตัวการถ่ายกลางคืนนะครับก็จะมีฟังก์ชันนี้เข้ามาให้นะครับสามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง test เบื้องต้นนะครับโดยการถ่ายวัตถุนะครับโดยการเปิดกล้องขึ้นมาแล้วก็กดถ่ายนะครับเดี๋ยวลองไปดูผลลัพธ์กันดูเนาะ สำหรับผลลัพธ์ที่ได้ในภาพนะครับโอ้ชัดเจนเลยนะครับก็ความละเอียดนะครับสี่สิบแปดล้านมิติของภาพนะครับคมชัดนะครับสามารถ ดูความละเอียดได้เนาะจากภาพตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลนส์ macro นะครับเลนส์ถ่ายระยะใกล้เนาะตัวนี้ให้มาอยู่ที่สองล้านพิกเซลเนาะแล้วผมจะลองถ่ายรีโมทของฮาตาริดูนะครับแล้วก็มาดูรายละเอียด จากภาพถ่ายที่ผมจะยกให้เพื่อนๆดูได้เลยเนาะก็แค่เปิดโหมด macro นะครับแล้วก็ลองถ่ายดู ก็ไปดูครับ ความละเอียดก็ชัดเจนนะครับสามารถใช้งานได้เนาะไม่ว่าจะเป็นในที่ที่แสงไม่มากนะครับที่ตอนผมถ่ายวิดีโออยู่เนาะความละเอียดชัดเจนเลยแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นทีเด็ดของรุ่นนี้เลยก็คือฟังก์ชัน เอช ดี พิเศษสามารถเก็บภาพได้ถึงหนึ่งร้อยแปดล้านเนาะตัวนี้ผมก็จะยกถ่ายแล้วครับแล้วก็จะซูมดูภาพนะครับให้เพื่อนๆเห็นถึงรายละเอียดต่างๆเนาะจะเป็นฟังก์ชันทีเด็ดเนาะส่วนตัวภาพถ่ายตัวนี้นะครับตรงหัวมุมนะครับเขาจะขึ้นว่าเป็น เอ็กซ์ เอช ดี นะครับตัวนี้ ภาพก็จะมีขนาดใหญ่มากนะครับเมื่อนำพิกเซลมาคูณกันนะครับจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดล้านเนาะตัวนี้ก็จะซูมนะครับง่ายๆนะครับการเก็บพิกเซลที่มากขึ้นนะครับตัวไฟล์ภาพก็จะใหญ่ขึ้นแต่เราก็สามารถนำไฟล์ภาพตัวนั้นนะครับเข้าไป crop เข้าไปตัดนะครับหรือไปซูมดูรายละเอียดต่างๆนะครับที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็ให้มาครบถ้วนนะครับก็เป็นตัวน้องๆของตัว Reno ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองรับชมตัวอย่างภาพถ่ายนะครับผ่านกล้องหลังของทาง Oppo A95 กันนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับมีการสั่นมาให้เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูตัวอย่างในงานวิดีโอกันนะครับ งานวิดีโอผมมองว่าการสั่นนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับทำได้ไม่น่าเกลียดเนาะส่วนการวัดแสงวูบวาบอันนี้ก็น้อยมากนะครับที่จะจับเจอเนาะมาดูกันในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับ เพื่อนๆอาจจะตกใจกันนะครับ ว่าทำไม Oppo รุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาความละเอียดน้อยกว่าปกตินะครับ น้อยกว่ารุ่นก่อนหน้า A เก้าสิบสี่ นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังมี เอ ไอ นะครับ มีการปรับแต่งใบหน้าได้ แปด รูปแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดวงตานะครับ คางแก้มนะครับ ปีกจมูกอันนี้ปรับได้ทั้งหมดเนาะ ก็สามารถปรับฟิลเตอร์เพิ่มได้นะครับ สามารถปรับแต่งภาพก่อนถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีฟังก์ชันอย่าง การถ่ายวิดีโอนะครับ ที่ได้ความละเอียดสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะ แล้วก็มีโหมดกลางคืนเข้ามาให้เล่นเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเช็คให้เนาะ ความละเอียดนะครับ ให้ถ้าเกิดในการถ่ายครั้งแรกให้เราตั้งเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี จะดีกว่าเนาะ เพราะว่า standard ก็จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนาะ เดี๋ยวไปรับชมภาพตัวอย่างกันดูนะครับ มาดูในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เล่นเกมตัวนี้ชิปมันเป็น Snapdragon หกหกสอง นะครับ อย่างที่ผม test เนาะจะเป็นเกม อาร์ โอ วี เนาะ เกม อาร์ โอ วี นะครับ สามารถเปิด frame rate ได้สูงนะครับ เปิด อ่า หกสิบ เอฟ พี เอส ได้เนาะ ภาพ เอช ดี อ่า ความละเอียดสูงได้นะครับ เล่นได้แบบลื่นๆเนาะ ตัวนี้ผมก็จะ test ในเกม อาร์ โอ วี เนาะ เพราะว่าเป็นเกมที่สามารถวัด frame rate ได้เนาะ เป็นเกมตลาดด้วยเนาะ frame rate ที่เล่นได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ นะครับ ไม่ว่าจะรวมหรือว่าแยกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ frame rate จะไม่ตกไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราลองไปรับชมตัวอย่างการเล่นเกมดูนะครับ ว่าจะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปข้อดีข้อเสียนะครับของ Oppo A เก้าสิบห้า นะครับ ข้อดีของเขาเลยข้อแรกนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือจะเป็นเรื่องดีไซน์นะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ สีนะครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับ โอ้โหใสมากเลยเนาะ เวลาเราจับจะไม่ทิ้งคราบรอยนิ้วมือด้วย ที่สำคัญให้แบตเตอรี่มาใหญ่มากนะครับ รุ่นนี้ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ แต่ในตรงกันข้ามนะครับ ตัวเครื่องกลับมีน้ำหนักเบาครับ แค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมเนาะ เบามาก แล้วตัวเครื่องแถมยังบางด้วยนะครับ แค่ เจ็ด มิลลิเมตรนิดๆเองเวลาพกพานะครับทำได้ดีนะครับ สะดวกนะครับ แล้วก็จับค่อนข้างเบามือเลยเนาะ ไม่ปวดข้อมือเนาะ ข้อดีอย่างที่สองเลยก็คือเป็นกล้องนะครับ กล้องในรุ่นนี้อาจจะให้ความละเอียดกล้องหน้ามาน้อยนะครับ แต่ว่าการถ่ายจริงๆนะครับ ผมมองว่าความละเอียดใกล้เคียง หรือว่าอาจจะดีกว่าบางรุ่นนะครับ ที่อยู่ สามสิบ ล้าน สามสิบสอง ล้านซะด้วยซ้ำเนาะ เพราะว่าตัว เอ ไอ เขาค่อนข้างฉลาดนะครับ อย่างที่สามเรื่องหน้าจอนะครับ หน้าจอผมมองว่าการแสดงผลสีดำของหน้าจอ AMOLED ตัวนี้ทำได้ดี รวมถึงลำโพงด้วยนะครับ ที่ประทับใจมากเนาะไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับ เสียงค่อนข้างดังเลย แล้วก็มีมิติดีเนาะ แต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถเทียบกับตัวลำโพงคู่ได้นะครับ มาดูในส่วนข้อดีอย่างที่สามนะครับ ข้อดีอย่างที่สามเลยก็คือเป็นเรื่องระบบการชาร์จ ตัวนี้ให้มา สามสิบสาม วัตต์นะครับ แล้วก็เคลมว่า สามสิบสาม วัตต์ตัวนี้ชาร์จเต็มเร็วมากเนาะ อยู่แค่ เจ็ดสิบสอง นาทีนะครับ รวมถึงโหมดประหยัดพลังงานต่างๆที่ Oppo ใส่เข้ามาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ใน Reno ต่างๆ ก็นำมายัดใส่ตัว A เก้าสิบห้า รุ่นนี้นะครับ สำหรับข้อเสียนะครับของ Oppo A เก้าสิบห้า นะครับที่ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ซื้อเนาะอาจจะต้องทราบก่อนเนาะตัวเครื่องของ Oppo A เก้าสิบห้า นะครับจะเป็นเครื่องนะครับที่รองรับ สี่จี นะครับจะยังไม่สามารถรองรับ ห้าจี ได้เนาะอย่างที่สองเลยความละเอียดของกล้องหน้านะครับรุ่นนี้ปกตินะครับในซีรีส์ เอ เก้าสิบสี่ นะครับเขาจะให้ความละเอียดมา สามสิบสอง ล้านเนาะแต่ว่ารุ่นนี้ A เก้าสิบห้า นะครับความละเอียดลดลงครับเหลือแค่ สิบหก ล้านนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็อาจจะวัดอะไรไม่ได้มากเนาะเพราะว่าเท่าที่ผมลองถ่ายมาเนาะไม่ว่าจะเป็น A เก้าสิบสี่ A เก้าสิบห้า นะครับทำความละเอียดออกมาได้ใกล้เคียงกันนะครับโทนสีภาพใกล้เคียงกันเนาะ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวชิปนะครับชิป Snapdragon นะครับหกหกสองเนาะที่ว่ามันจะรองรับเฉพาะ สี่จี เนาะ ในราคาประมาณนี้นะครับก็หลายๆแบรนด์เขาก็จะให้เป็นมือถือ ห้าจี กันมาเนาะชิปก็อาจจะเป็น ห้าจี เนาะแต่ถามว่าการใช้งาน สี่จี ห้าจี ต่างกันเยอะไหมนะปัจจุบันนี้ก็คือไม่เห็นถึงความต่างนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นมือถือ ห้าจี แต่ถ้าเกิดอยู่ในเรทราคาประมาณนี้นะครับความเร็วในการรับส่งพวกสัญญาณข้อมูลต่างๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับตัว สี่จี นะครับตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งาน สี่จี ได้อย่างปกติเนาะแต่ในทางกลับกันนะครับตัว สี่จี ตัวนี้มันก็จะประหยัดพลังงานมากกว่า ห้าจี เนาะแต่ถ้าในเรทราคาเดียวกันที่พูดถึงก็คือว่ามันได้ ห้าจี แล้วครับตัวนี้มันยังได้ สี่จี เนาะถ้าโดยรวมข้อเสียก็จะมีประมาณนี้นะครับข้อดีก็จะมีประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจ Oppo A เก้าสิบห้า ก็สามารถ สั่งจองนะครับไปวางเงินจองกันได้นะครับหรือว่าสามารถสั่งซื้อได้จากทางลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับหรือมีข้อสงสัยต่างๆก็ฝาก comment ไว้ทางด้านล่างนะครับหรือมีปัญหาติดขัดการใช้งานสมาร์ทโฟนรุ่นไหนก็ทิ้ง comment ไว้ทางด้านล่างเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์หรืออยากจะให้เรา test อะไรก็ comment ไว้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm a